ครูตั๊กออนไลน์สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การทำภาพ ห้า ช่องนะครับที่กำลังเป็นเทรนอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะใช้การทำงานในโปรแกรม Canva ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำทำงานกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณครู Apple นะครับอยู่ในกลุ่มของ Graphic Community Thailand นะครับ ซึ่งอาจารย์เขาก็ได้ไปโพสต์นะครับ แนะนำเทคนิคนะครับ ซึ่งผมก็นำเทคนิคของอาจารย์มาปรับปรุงนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อทุกท่านนะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราทำยังไงนะครับ ครับผมในส่วนของ template นะครับที่ผมได้สร้างไว้ก็จะมีอยู่สาม template นะครับ ซึ่ง ทุกท่านสามารถที่จะ กดเข้าไปแล้วก็ทำการแก้ไข template ได้เลยนะครับแก้ไขแล้วก็นำ template มาใช้ได้เลยนะครับ อ้าว มี template แรกนะครับก็คือเทม template ของเฟรม ห้า ช่อง ตรงนี้ผมทำเป็นช่องไว้แล้วนะครับ ให้กับทุกท่านนำรูปภาพมาวางนะครับ แล้วก็มีขนาดภาพของภาพที่ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า ซึ่งมันจะมีขนาดที่มันต่างกันอยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำภาพ หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับทำการอัปโหลดรูปภาพที่ท่านต้องการจะใช้นะครับ โดยการ Copy จากอินเทอร์เน็ตแล้วมาวางก็ได้นะครับ แล้วมาวางไว้ในพื้นที่ของหน้าที่สองตรงนี้ให้เต็มนะครับ แล้วก็ปรับ Layout ปรับขนาดตามที่ท่านต้องการนะครับ จากนั้นทำการดาวน์โหลดรูปภาพในหน้าที่สองตรงนี้ เพื่อเอามาใช้งานนะครับ ตอนนี้เราจะได้ภาพที่เป็นขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ จากตอนแรกที่มันอาจจะยังไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ลากมาไว้ในที่อัปโหลดนะครับ <coughs> นำภาพเข้ามาไว้ในโปรแกรมนะครับ แล้วเราก็ทำการ ปรับขนาดรูปภาพโดยการลากเข้าไปไว้ในเฟรม ทำการดับเบิลคลิกแล้วก็ดึงภาพนะครับ ให้เต็มหน้าจอแบบนี้ นะครับ ทำการซูมเพื่อดู ขนาดว่า เต็มหรือยังนะครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็ทำการ ดึงให้เต็มเหมือนเดิมเลยนะครับ ทำให้ครบทั้ง ห้า ช่องนะครับ แต่ละช่องเราก็จะใช้รูปเดิมนะครับ แล้วก็ลากไปวางไว้ตำแหน่ง แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกปรับขนาด นะครับ อย่าให้เกินออกมาเยอะนะครับ เดี๋ยวรอยต่อมันจะไม่เนียนนะครับ ลากรูปภาพไป ให้เต็มเลยนะครับ ดับเบิลคลิกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการลาก แบบนี้ให้ครบทั้งห้ารูปนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ Copy ทั้ง ห้า เฟรมนี้นะครับ ไปวางไว้ใน template ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับทำการคัดลอกแล้วไป template ที่หนึ่งนี้นะครับ แล้วก็กดวางลงไป นะครับ กด Ctrl V ก็ได้นะครับ Ctrl C Ctrl V นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ปรับตกแต่งไม่ว่าจะเป็นตัวข้อความหรืออะไรต่างๆ ได้หมดเลยง่ายๆเลยนะครับ ผ่านตัวเจ้า Canva ตัวนี้นะครับ Copy วางให้ครบนะครับ ในส่วนของรูปภาพรูป ด้านข้างผมได้ทำเป็นเฟรมเอาไว้นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขตัว template นี้ได้ตามที่ทุกท่านต้องการได้เลย หรืออาจจะใส่เป็นข้อความก็ได้นะครับ ด้านข้างเราไม่ใส่รูปภาพก็ได้เนาะก็ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับทำการลากรูปภาพไปใส่ double click แล้วก็ทำการปรับขนาดประมาณนี้ นะครับ รูปไหนที่ เห็นว่าสวยงามนะครับ เราก็ เอามาใส่ ตกแต่งในเฟรมด้านข้าง จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปโพสต์ Facebook อวดเพื่อนๆได้เลยนะครับ เราก็จะโพสต์ตามนี้เลยนะครับ หมายเลขเลยนะครับ รูปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามลำดับรูปภาพที่เราที่ผมได้ทำหมายเลขไว้ด้านหลังนะครับ แค่นี้ก็ได้รูปภาพ ห้า เฟรมง่ายๆ ที่เราทำได้จาก Canva ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับครูตั๊กออนไลน์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีเทคนิค Canva ดีๆ จะมาแนะนำทุกท่านต่อไปครับ สวัสดีครับ